เออคุณผู้ชมค่ะ หาดคูเลยนะ
หาดคูเดือ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดคูเดือ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ในอุบลราชธานีนะคะ ก่อนอื่นทุกคนคนเริ่มเข้ามากันหรือยัง มือไม้กูสั่นมากเลยอีสายแมน
<laughs>
ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะ โอเค
เริ่มมาละคนดูเริ่มมาละ
หาดคูเดือโอ้แปดสิบคนแล้ว
เออ
คนดูเร็วเร็วเนาะเวลา
เออ
เวลาเจออะไรอย่างเงี้ยเวลาเห็นอาจารย์ไอติมโดนทำโทษเร็วเร็วเจอกัน
เออ
เจอกันเร็วมากนะคะ
การกดขำเริ่มมาละ
เออเจอกันเจอกันเร็วเร็วนะคะ
เออ ไม่คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรอ
สองพันอ่าสองร้อยเก้าสิบสามร้อยคนดูนะคะ สวัสดีด้วยก่อนอื่นต้องต้อง
พร้อมแล้วค่ะ
เออ
กดไลค์กดแชร์ออกไปทุกคน
ก่อนอื่นทุกคนค่ะ
เออ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนนะคะ ที่ทำให้เลขสามมันไม่มา ทุกคนหลายๆคนได้ตามเลขสามไป ทั้งสื่อโซเชียลต่างๆนะคะที่ที่
เออ หัวสั่นแล้ว
เอา ที่เอาอ่าเลขไปลุ้นไปไปอะไรกัน คือมันไม่มานะคะ ต้องขอโทษจริง ๆนะคะ แต่ยังไงก็ดีเราจะต้องมารับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งที่เราท้ากันไว้นะคะ
เออ
ถือว่าเป็นสีสันอีกหนึ่งวงการแล้วกันนะคะ วงการให้เลขวงการให้หวยของเรา มันจะมีสีสันขึ้นมานะคะมันจะทำให้เราม่วนจอยขึ้นในการซื้อเลขเสียงเลขเสียงหวยกัน
เออ เออ เออ
ตอนนี้เราก็อยู่อยู่กันที่หาดคู
หาดคูเดือ
หาดคูเดืออำเภออ่าอะไรนะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะส่งกงสงกรานต์เขาก็จะมาม่วนจอยกันที่นี่ผู้สาวผู้บ่าวเขาก็จะมาจับหำจับจกอะไรกันที่นี่นะคะ
ฮัดคูเดือ เออ
กินลงกินเหล้ากันที่นี่โอ้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสงกรานต์นะจะเต็มเนาะคนที่เนี่ยเนาะเพราะแพมันเยอะมากร้านอาหารเยอะมากหนึ่งพัน
เออ หนึ่งพันคนดูแล้วค่ะ
ร้อยคนดูนะคะตายแล้วขอคนกดแชร์ก่อนสักหนึ่งพันแชร์ได้ไหมนะคะกูของจริงกูของ
เออ เออ
โอ้ตายแล้วนะคะ
เออ
เศร้าๆกันนะ
คืนโพยย้อนหลังได้ไหมคะแอด เออ
อ่ะทุกคนก่อนที่จะมาเดี๋ยวมาดูสีสี ที โอ เอกันนะคะ
เออ
สีโจตัน
โจตัน
สีโจตัน
เออ
สีโจตันเขาดีจริงๆทุกคนค่ะ
เออ
เออ
แต่ก่อนอื่นทุกคนนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนขอคนละหนึ่งแชร์แล้วก็เอ่อขอคนละหนึ่งแชร์แล้วก็อะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตขายของก่อนได้ไหม
เออขายของก่อนขายของก่อน
หวยไม่เข้าหวยไม่เข้านะคะขออนุญาตขายของก่อนนะคะใครอยากได้ด้ายแดงพร้อมธูปนะคะพิมพ์เก้าเก้าไว้หน่อยนะคะขอคนละหนึ่งหนึ่งคนละอ่าขอคนละหนึ่งออเดอร์
เออ อ่า
พิมพ์เก้าเก้าหน่อยเดี๋ยวแอดมินจะตอบจะทักแชทหาแล้วก็เก็บเงินปลายทางเส้นนี้นะคะเป็นด้ายแดงนะคะเป็นทองนะคะองค์พญานาคราชนะคะเสริมทรัพย์เสริมดวงบารมีนะคะให้มีชื่อเสียงอย่างน้อยกูก็มีชื่อมีเสียงแล้วว่ากูบูชาองค์ปู่องค์ย่านะคะปู่ย่าท่านเพิ่นแต่งให้
อ่า
เพิ่นแต่งให้ดีดี
ปู่กับย่าเพิ่นแต่งไว้ให้
เออ
เออเพิ่นแต่งให้แล้วว่าสามบ่มา
แล้ว
เออสามประมาณ
เออนะคะเออนะพิมพ์เก้าเก้าก่อนทุกคนพิมพ์เก้าเก้าไว้ให้หน่อย พิมพ์เก้าเก้าไว้ให้สักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้อยู่แหล่งท่องเที่ยวอุ้ยอุ้ยผู้ชายเล่นน้ำกันเยอะมาก นะคะมีใครจะพิมพ์เก้าเก้าไหมนะมีใครจะพร้อมจะอุดหนุนหรือเปล่ามีใครเอาของจริงของแท้วะสนะเออ
เออ ตอนนี้มีแต่ห้าห้านะยังไม่มีเก้าเก้า สู
ดันไปถึง สองพัน คนดู
เออ
มีใครจะอุดหนุนไหมเก้าเก้า
เก้าเก้ามาแล้วหนึ่งคนรู้แต่ละขอบคุณมาก
โอ้ยเก้าเก้าขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่างน้อยเราก็ได้สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะขอคนกดแชร์พร้อมหรือยังทุกคน
เออ อ่า
อย่างน้อยฉันก็จะทำให้วงการให้เลขให้หวยมันมีสีมีสันขึ้นมาเสมือนว่าเราจัดงานวัดนะคะทุกคนค่ะนะคะขออนุญาตถอนอุปกรณ์ก่อน
เออ เออ อ่า
เพราะว่าแว่นนี่ก็หมื่นห้าแล้วนะคะเออ
<laughs>
แว่น
อาจารย์
พรี
แว่นหมื่นห้า
พรีเซนเตอร์สี่ต้องเข้าแล้วนะคะเออ
เออ ท้าก็ไปท้าของแพงซะด้วย
เออ
ห้านะคะ
เออ
ไม่มีใครพิมพ์เก้าเก้าเลยอะพิมพ์เก้าเก้าให้หน่อยสั่งให้หน่อยเร็วๆคนละหนึ่งออเดอร์นี่นี่นี่นะคะนี่เลยนี่นะคะสั่งคนละหนึ่งออเดอร์นะขอคนสนับสนุนด้วยนะคะสู้ๆค่ะของแท้นะคะงานสีต้องเข้าแล้วนะคะงานสีโจตันฝากถึงสีโจตันด้วยนะคะเดี๋ยวงวดหน้าท้าใหม่
พิมพ์เก้าเก้าให้หน่อย อ่า <laughs>
งวดหน้าท้าใหม่นะคะถ้าวันนี้สีโจตันมันดีจริง
เออ
ฉันจะท้าสีโจตันใหม่นะคะแล้วก็จะให้สีโจตันมาเป็นผู้สนับสนุนฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่เกี่ยวเรื่องกับสีโจตันนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปอุดหนุนอะไรเลยนะคะแบรนด์อื่นแบรนด์คู่แข่งไม่ได้อุดหนุนเลยอุดหนุนสีโจตัน
เออ เออ
เออ
ตอนนี้คนดูอยู่ที่
เออ
หนึ่งพันสี่ร้อย คนดู
เออหนึ่งพันห้าร้อยพันห้าร้อย
พันห้าแล้ว
พันห้าร้อยแล้ว
เออเออ
เออ
พันห้าร้อยแล้ว ตายแล้วเท่าไหร่บ้างเอ่ย ฮะ พร้อมไหมคะทุกคนคอมเมนต์ว่าพร้อมมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เออ
พร้อมไหมรักค่ะโอ้ยเธอขอบคุณมากเลยนะคะในเมื่อเลขสามมันไม่มาขอโทษด้วยนะคะเลขสามไม่มานะคะแต่คอนเทนต์นี้ถือว่าเรารับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบในสิ่งที่เราท้ากันไว้นะคะ
เออ อ่า
รับผิดชอบในสิ่งที่เราให้กับ พี่น้องชาวไทยแล้วมันไม่มานะคะใครที่เป็นสายดูดดูดคลิปดูดอะไรไปช่องของพวกมึงน่ะนะคะก็ดูดกันไปเลย
เออ อ่า อ่า
ดูดไปเลยค่ะ ก็ดูดกันไปหนักๆเลยดูดไปกระจายเลยนะคะว่าเออเนี่ยของจริงของแท้นะคะ
เออ
เออ
โอเคพร้อมนะ
อาจารย์ถอดเสื้อผ้าก่อนได้ไหมคะเสียดายเสื้อผ้า
โอเคได้เลยนะคะถอดเสื้อผ้า
<laughs> ลูกเพจบอกอ้าวถอดจริงถอดจริงทุกคนถอดจริงถอดจริงอุ้ยถอดจริงไม่อีกอ่อนเออ
เออ ถอดจริง เออ
คนจริงคนจริงนะเออ
เออถอดจริงไม่จกตาอะฮะ
เออถอดเสื้อด้วยนะคะเสียดายเสื้อผ้าอู้แต่ละคนนะเชียร์ให้อาจารย์ถอดเสื้อผ้านะคะ
เออ เออ
เออ บาง
ตายแล้ว
บางคนบอกอาจารย์ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะ ไม่ได้เราพูดจริงทำจริง
ได้พูดไปแล้วก็ต้องทำจริง
เออ
ถ้าไม่ทำ
เออ
กูก็ไม่ดังนะสิวะ
เออ
เออถ้าเลขมันไม่มาเนี่ยนะคะถ้าเลขมันมามันก็ดังของเลขมัน
เออ เออ
เออ
นะคะแต่ถ้าเลขมันไม่มาเนี่ยถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ดัง
เออ เออเออ
เออ
เออนะคะ
ใกล้สองพันละใกล้สองพันละเออใกล้สองพันละพันเจ็ดพันเจ็ด
ใกล้สองพันแล้วนะคนดูเท่าไหร่แล้ว ขอคนดูสองพันคนดูจะเริ่มละจะเริ่มทำการปฏิบัติการละนะ
เออเออ
เออ
อ่า
คะเร็วๆ
พันแปดแล้ว
พันแปดแล้วพันแปด
พันแปดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทุกคนกดแชร์ออกไปกดแชร์ออกไป
กดแจกไปหน่อยอ้าย
อ่า อาจารย์จะไปไกลนะคะป่ามายลาบนะคะนั่น
เออเออคันเลยนะ
คันเลยเหรอ
เออ
ว้ายบ่ขั้นธรรมดาค่ะพี่หวดหนาม
เอออุ้ยแต่ละพันเก้าแล้วพันเก้าแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะทุกคนว้ายถอด
เออ
มันคลิปจะปิวไหมเนี่ยเออ
สองพันคนดูแล้วค่ะ
สองพันคนดูแล้วทุกคน คุณภูวินคุณภูวินจะมาทำใจก่อนอะไรคะเออ
เออ
ใครไหน
ไอติมโชว์ขาอ่อนแล้วค่ะ
ไหนไหนใครทำใจ
ทำใจก่อน
ไหนใครทำใจ
เออ
เออ
ฮะ
เออ
ฉันก็รู้แหละไอ้พวกมาเชียร์มาเชียร์เนี่ย
เออ
ฮ่าฮ่าเนี่ยไม่ตามกูหรอก
เออ
ไอ้พวกฮ่าฮ่าเนี่ยไม่ตามกูหรอก
เออ
นะคะเลขสามไม่ตามหรอกนะคะรู้อยู่ว่าถูกหวยกันเนี่ย
เออ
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 อุปอีไม่งอนนะคะ
เออ คอมพิวเตอร์นับ
อ่ะหนึ่ง
อ้าวหนึ่ง
สอง
สองสามว้าว ของแท้ของแท้นะคะของแท้เออพูดจริงทำจริงนะคะ เออเออ
ตอนนี้ก็จะเป็นปูนปั้นแล้วนะ
ปูนปั้น
<laughs>
เดี๋ยว
พวกมึงสะใจกันมากพวกมึงสะใจกันมาก
เออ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 
สะใจกันมาก
เออ
เออ ตายแล้ว
เป็น feel นั้น
เป็น feel นั้นเป็น
เป็น feel นั้น
feel นั้น
เออ
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเอ่ยไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเอ่ยพวกมึงดูสะใจกันมากนะคะ
เออ เออ จะไม่ได้โกนหัวเหรอคะอาจารย์ เออเออ
อีขอบตอยอีชั่ว
มันยัง มันยังมีมันมันยังมีเป็นเนื้อคนอยู่อาจารย์
เออเออเออ
อีชั่ว
มันต้องยอมนะ
นะคะ ยอมเออ
วันนี้โดนวันนี้โดนหวยกินแต่ก็สามารถหัวเราะได้ ขอบคุณอาจารย์นะคะเออ
มันชั่ว นะคะ
เออ
โอเคทุกคนค่ะ
เออ
งวดหน้าเราท้ากันใหม่นะคะ
เออ
งวดหน้าเราจะท้ากันใหม่จะ
เออ
เออ
ท้าอะไรต้องติดตามกันนะคะว่าเลขรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งเมษายน
เออ
มันเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามาท้ากัน
เออ
งวดหน้ามั่นใจว่าพวกมึงไม่ได้แดกกูหรอกนะคะอ่ะโอเคล่ำลาไปแล้วทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ลูกเพจบอกว่าถ่ายตอนอาจารย์ไอติมลงน้ำด้วย
อาจารย์มุดน้ำค่ะ
เออ
มุดน้ำก่อน
สีจริงนะสีจริงไม่สีผสมอาหารนะคะ
สีจริงแน่นอน
เออสีจริงค่ะ ลงน้ำจริง
สรุปแล้วล้างไม่ออก
เออ
โอ้ยลืมลืมลืมเอาสบู่อาบน้ำมาเนาะเออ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 นี่ไงเลย
โอเค เออเออเออล่ำลากันไปแล้วเนาะปิดไลฟ์เลยเนาะ
ลำลาสำหรับที่
บ๊ายบาย
โอเค bye bye ค่ะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
อู้เห็นไหม feel บิกินี่เลย
ล้างออกล้างออก